ครับ ก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดี สวัสดี คิดถึง คิดถึงทุกท่านทุกคนนะครับ ส่งกำลังใจ ส่งพลังบุญมาถึงกัน ให้กำลังใจไปยังเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ทุกพื้นที่นะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ช่องสะออนอุดรทีวีนะครับ ช่องเล็กๆแห่งนี้ก็มาพูดคุยกันต่อไป ต้องขออภัยเหมือนอีกกับหลายๆครั้งนั่นแหละเนาะ ทำยังไงได้ว่าอยากจะลงคลิปนะ ทุกวันก็ทำไม่ได้หรอกเพื่อนๆ ด้วยภาระอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างช่วงอีกไม่กี่วันเนี่ย วันที่ 28 พฤศจิกายน ก็ต้องไปทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งนะครับ ท้องถิ่นนะ อบต. นายกองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือ สอบต. นะครับ นะ หลายๆ น่าจะเกือบทั่วประเทศมั้งนะครับ ตามกฎระเบียบนะ การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็ว่ากันไปก็จะมีทั้งส่วนของที่เป็นยังไม่เป็นเทศบาล หรือเถิบฐานะเป็นเทศบาลแล้วนะครับ ก็ลุยๆกันลงกันเต็มเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะ อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของหน้าที่ก็เล่าสู่กันฟังนะ ก็เบื้องต้นวันนี้เดี๋ยวมาคุยวัตถุมงคลกันต่อไป ก่อนอื่นก็มาทักทายกันในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนะครับ นี่นะ กับทุกสายบุญทุกพื้นที่ พี่น้องนี่แหละครับ ด้วยความรักความเคารพความศรัทธา ทำบุญร่วมกันมาก่อนถึงได้มารู้จักกันนะครับเพื่อนนะ ที่เราได้ร่วมกันสร้างหน้าบันทั้งสองส่วนนะ ส่วนด้านทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนนะ ในส่วนนี้ก็ช่างให้ดำเนินการต่อไปเลยนะครับ มาล่วงแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุในทุกสายบุญนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาจากระยองเลยนะครับนะ พี่น้องจากทางยโสธรนะ อุตส่าห์เดินทางมาร่วมในงานนะครับ คุณอรวรรณ นันทใส แล้วก็ครอบครัวนะครับ แล้วก็คุณปริวัตินะครับ กับครอบครัวเหมือนกันนะครับ เป็นสายบุญใหญ่นะครับ ประธานอุปถัมภ์ก็มาร่วมด้วยช่วยกันจากเล็กๆนะครับ ก็ทั้งเพื่อนๆบ้าง ญาติพี่น้องบ้าง ชาวบ้านบ้าง หลายส่วนหลายฝ่ายร่วมกันนะครับ ก็ทักทายแจ้งอะไรต่างๆ ไปทางไลน์บ้างแล้วนะครับ แจ้งข่าวๆความเคลื่อนไหว ก็หลายท่านก็ดีใจนะครับ ที่ได้ร่วมอนุโมทนาร่วมทำบุญกันนะครับ อย่างคุณพี่สมศักดิ์นี่ก็ต่อยอดมานะครับ ในส่วนท้ายนะ ท่านก็น้ำตาจะไหลนะครับ ก็มีบุญมีโชคกับบารมีหลวงปู่นะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งบุญใหญ่นะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาสาธุนะครับ นี่คือยอดผ้าป่าเล็กๆนะครับ ที่เราทำท่ามกลางภาวะโควิด แล้วก็ด้วยน้ำใจในศรัทธาบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโกโดยแท้นะครับ ขอบพระคุณจากใจนะครับ เป็นยอดสุทธินะครับ นี่สุดท้ายล่าสุดชัดเจนเลยนะครับ ก็ได้ทำพิธีมอบให้กับทางคณะกรรมการ เดี๋ยวผมคงจะได้ไปติดตามดูแลนะครับ อย่างเต็มที่นะครับ เต็มที่ด้วยความโปร่งใสต่อไปนะครับ ในการนำไปจัดสร้างวัดพรหมจรรย์เฮา วัดพรหมจรรย์เนาะ โบสถ์หรืออุโบสถต่อไปนะครับเพื่อนนะ เป็นยอด 225,983 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ขอทุกท่านตั้งจิตตั้งใจนะ อนุโมทนาสาธุ ขอให้ได้บุญกันทั่วหน้า คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความตั้งใจ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติจงทุกประการนะครับ 225,983 บาทนะครับ สาธุกับทุกท่านทุกคนนะครับ บุญนี้นะที่เราร่วมสร้างนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้มา หลังจากงานบุญก็คุณแม่ไม่สบายนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ พาเข้าไปตรวจเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลอุดรธานีกับโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมสองที่ ตอนนี้ก็ยังรอคุณหมอวินิจฉัยว่าจะได้ผ่าหรือไม่นะครับ ท่านก็อายุมากเนาะ 78 79 แล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆ ที่อยากจะมาลงทักทายกันทุกวันก็อย่าว่ากันเนาะนะครับผม แต่ก็ยังอยู่ในใจกันนะครับ คิดถึงกันตลอดนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ในส่วนของนี้นะครับ ก็จะเขียนรายชื่อนะครับ วันเดือนปีเกิดของพวกเราทุกคนนะครับ ขอให้ได้บุญเต็มๆนะครับ แต่ผมทำเต็มที่ก็แล้วกันนะ จะไปบรรจุในใต้โบสถ์พระประธานนะครับ ในช่วงวันสมโภช เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สาธุ สาธุทุกท่านทุกคนนะครับ ก็จะได้ทักทายกันทางไลน์ หรือวิธีการอื่นใดก็ตามนะครับ เดี๋ยวว่ากันต่อนะครับ โอเคนะครับเพื่อนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของวัตถุมงคลกันต่อไปนะครับ หลายคนในช่วงนี้เพื่อนทักทายถามกันมาเยอะเลยนะครับ เยอะเยอะเยอะ ช่วงนี้เนี่ยจะสังเกตว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ นอกจากจะเป็นขุนแผน 15 ที่เป็นที่นิยมกันแล้วนะ ก็ยังมีส่วนของยุคต้นยุคกลางก็ว่ากันมา ทีนี้ก็หลายคนก็ทักเข้ามาว่าพิมพ์นี้มีไหมลักษณะนี้มีไหมนะครับ มันก็มีแล้วก็ที่ต้องระวังมันก็หลายอย่างครับเพื่อนๆเนาะก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ อาจจะช้าไปบ้างเพราะด้วยอะไรต่างๆ อาจจะตอบช้า แต่ผมพยายามจะเข้ามาตอบทีหลังมาดูให้ทีหลังนะครับ ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อนนะ ในส่วนนี้ผมก็ไปเลี่ยม เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเดี๋ยวผมจะพยายามทำอยู่ เขียนว่าพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไร แล้วก็สร้างอยู่ในวาระไหน เป็นเนื้อหามวลสารอะไร เป็นองค์ๆไปนะครับ จะพยายามนะครับเพื่อนนะเอาก็วันนี้เอามาทำข้างนอกเป็นแสงธรรมชาติเลยนะครับ เพราะข้างในมันต้องใช้แสงไฟมันสะท้อนครับ เพราะว่ามันชุดเป็นชุดที่เลี่ยม ชุดนี้เป็นชุดที่ผมไปเลี่ยมแล้วเอาไว้ศึกษาเอาไว้ดูนะครับก็จะให้ดูอัปเดตกันไปเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ อัปเดตกันนะครับนะอัปเดตให้ดูพิมพ์ดูอะไรกันนะครับ นี่ พิมพ์นี้ดูครับ เป็นพิมพ์อะไรเพื่อนๆดูเอานะนี่เห็นไหมครับนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พระเจ้า 9 พระองค์นะครับ มีทั้งเนื้อผงเนื้อผงพายเนื้อดิน เนื้อวังสามพยานเนื้อว่านมีหมดนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ น่าสนใจเขียนว่าวัดป่านะครับ ข้างหลังนะแบบนี้นะครับ วัดป่านะไม่พูดยาวนะครับไม่พูดยาวให้เห็นว่าเป็นพิมพ์แบบนี้นะครับ วัดป่ามีรูปยันด้วยนะครับ โอเคนะครับ วัดป่าวัดป่านี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะหลวงปู่พระล้อพิมพ์เยอะเลยนะครับ ท่านล้อพิมพ์ ต่อมาหลวงปู่ทวดนะครับเพื่อนนะหลวงปู่ทวดเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยของหลวงปู่นี่นะครับ เนี่ยมันเป็นสะท้อนแสงอย่างนี้นะเพื่อนนะขออภัยเด้อนี่ก็จะมีหลายเนื้อเช่นเดียวกันนะครับ เนื้อเทียนก็มีนะครับ นี่จะเป็นหลังยันห้าแบบนี้ หรือยันอื่นๆ หรือไม่มีก็ใช่นะครับ แต่แบบนี้มันจะหายากรวมทั้งที่เป็นฝังตะกรุดนะครับ ฝังตะกรุด อันนั้นก็มีเหมือนกันนะครับว่ายิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ นี่อ่ะให้ดูเป็นพิมพ์แบบนี้เอาพิมพ์ต่อมา อันนี้ผมแจกไปในชุดสายบุญแล้วนะนี่นะ ชุดบรรจุหม้อนะครับ แจกไปในสายบุญแล้วนะนี่นะครับ ผม เป็นชุดขุนแผนนะครับ พิมพ์ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหามวลสารจัดจ้านนะครับ นี่หลังโค้ดเลข 3 ลงบอลนะครับ เป็นเนื้อดินเนื้อมีหลายเนื้อนะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องนี้นะครับ อัปเดตนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ 2512 ที่ลงไปให้เพื่อนๆแจกไปแล้วนะ บางส่วนนะครับ แจกไปอยู่นะครับ ในช่วงบุญที่ผ่านมาก็ขอยินดีด้วยกับท่านที่ได้ไป เก็บไว้ให้ดีนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วแหละ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ นะ ก็สาธุ สาธุนะครับ มาต่อมาเลยนะครับ เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง อันนี้จะออกเป็นเนื้อดินเก่าเลยนะครับ เนื้อผงพายเก่าเลยนะครับ น่าจะมีส่วนของ ถ้าเป็นเนื้อขาวมันก็ต้องมีส่วนของผงพุทธคุณอะไรต่างๆ รวมด้วยนะครับ นี่นะ ถ้าไม่เอาไว้อย่างนี้เสร็จแน่นะครับ โดนแมงโดนอะไรแทะหล่นมือก็บินหาย นี่นะครับ 2503 หาไม่ได้แล้วนะครับเพื่อน ดีใจกับใครๆที่ได้ไปก็ตามพิมพ์นี้นะครับ ชัดเจน พุทธคุณไม่ต้องพูดถึง โอเคนะครับ มาเป็นพิมพ์สมเด็จ อันนี้จะออกเป็นดินยอดผงพายนะครับ ชุดนี้เป็นเนื้อยอดผงพายนะครับ คำว่ายอดก็คือไม่ต้องอธิบายก็สุดยอดแล้วนะครับ มันก็จะมีพิมพ์สากหัก มันจะเป็นสากหัก สากที่บดมวลสารของหลวงปู่นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ เนี่ยมันจะมีคราบพูดขึ้นนะครับ ผมไม่ได้ขยายให้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ แต่วันนี้ให้ดูพิมพ์นะครับ อันนี้ก็เขียนข้างหลังอยู่ว่าอะไรเนาะนี่ วัดไร่นะ จะเขียนว่าวัดไร่แล้วก็อะไรเนี่ย 2509 ไม่แน่ใจนะครับ มันสะท้อนแสงนะครับ อัปเดตให้ดูกันนะครับ 2509 หรือ 06 ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งครับ นะ เป็นพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นะ ของหลวงปู่ อาจจะไม่ได้ไล่ปีนะครับเพื่อนนะ ไม่ได้ไล่ปี อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นของพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นบล็อกไม้หินมีดโกนก็ดี บล็อกไม้ตะเคียนก็ดีนะครับ ไม้มงคลนะครับ ดูเอียงมาก็จะเห็นบอลติดเป็นประกายอยู่นะครับ อันนี้เป็นผงโสฬสนะครับ 2509 โสฬสนะครับ โสฬส โสฬส ก็จะได้เป็นผงโสฬสนะ พิมพ์ท่องเขียนอักขระเลขยันต์ หกรอบหกชั้น โอ้ ประวัติไม่ธรรมดานะครับ อีกชุดหนึ่ง อันนี้เป็นบอลทองนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ เป็นเนื้อดินเจ็ดผง ดินเจ็ดท่านะครับ ข้างหลังเป็นพายคู่นะครับ เป็นพายคู่ พายคู่ เป็นกุมารคู่นะครับ แบบนี้ก็ฝังมงคลเป็นเม็ดแร่ หรือเป็น เม็ดประคำก็มีนะครับ เม็ดบัวก็มีนะครับ ผมเลี่ยมไว้อย่างนี้แหละ ไม่งั้นหมดหายนะครับ อีกอันนึง อันนี้ใครก็ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ ไม่ได้ไปไม่ทั้งหมดนะครับ เพราะพระในชุดไหชุดอะไรนั้นมันมีจำกัดนะครับ พิมพ์แบบนี้ก็มีนะครับเพื่อนนะ เอามาให้ดูกันนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยในช่วงนี้ บารมีหลวงปู่มาเยอะเลย ใครที่เห็นก่อนรู้ก่อนก็ได้เปรียบนะครับ นะ โอเคครับ มาดูจันลอย อันนี้ยุคเก่าเลยนะครับ นะ ยุคเก่า ยุคเก่าเพื่อนๆ ยุคเก่าเลย อันนี้นะ จันลอย ดูนะครับ ใบหน้าหลวงปู่ มีคราบว่านคราบอะไรขึ้นมา ตามธรรมชาตินะครับ นี่ถ้าขยายในดูไม่จืดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกยุคหนึ่งที่บอลยังไม่มานะครับ บอลยังไม่มานะครับ นี่ครับ ศิวลี หนาเป้งเลยนะครับ ขนาดเป็นเนื้อดินมายังพายยังผุดเลยนะครับ นี่คือเสน่ห์ของวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ขึ้นเลยนะครับ ถ้าส่องดูเนี่ย ขึ้นนะครับ เป็นพูดนะครับ ก็เขียนยันต์ด้วยมือ เขาเรียกว่าจานเปียกนะครับ จานเปียก โอเค พิมพ์ต่อไปเลยนะครับ วันนี้อัปเดตพิมพ์กัน สอบถามกันมาเยอะเลยนะครับ ก็ขออภัย เดี๋ยวจะไล่ตอบไป บางทีก็ตอบไปช้าบ้าง อย่าว่ากันนะ อันนี้บอลเต็มนะครับ หลังก็จะเป็นยันต์ห้าแบบนี้นะครับ หลังจะเป็นยันต์ห้าแบบนี้ โอเคนะเพื่อนนะ ยังไงก็เป็นการทักทายก็แล้วกัน อาจจะเร็วนิดนึงนะครับ นะ เนี่ยขนาดไล่มาเนี่ยแป๊บเดียวมันจะมาไปเกือบจะ 20 พิมพ์แล้วนี่ 10 กว่าพิมพ์แล้วนะครับ เพื่อนที่ให้ดูกันเนี่ย นี่นะครับ นะ อีกองค์หนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งที่เลี่ยมไว้ ไม่งั้นหมดหายแน่นะครับ มาพิมพ์ต่อมานะครับ เป็นรูปหลวงปู่นะครับ รูปหลวงปู่ หนาอยู่นะครับ หนาอยู่นะ รูปเหมือนหลวงปู่นั่งนะครับ แล้วก็ข้างหลังเขียนว่าชินบัญชร หลายคนที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ ถือว่าเป็นบุญของท่านนะครับ ไม่ได้ทุกคนนะครับ พระแท้มีวันหมดนะครับ หมดแน่นะครับ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นี่แหละครับ นี่เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ น่าจะมีเกศาด้วยมั้งองค์นี้นะครับ นี่นะครับ มีหลายเนื้อครับ หลายเนื้อครับ ดูกันไป อันนี้เป็นเนื้อยอดผงพายครับ เนื้อยอดผงพาย แล้วก็มาพิมพ์ศิวลี อันนี้น่าจะพิมพ์สวยแล้วครับ ล้อพิมพ์มาก็พิมพ์สวยมากนะครับ เนื้อดูแล้วนะครับ เป็นเนื้อผงวิเศษ ผงพุทธคุณ ผงปัทมังเต็มเลยนะครับ เพราะออกโทนขาว แล้วก็มีส่วนผสมอะไรต่างๆ สวยงามนะครับ ประกายด้วยนะครับ นู่นนี่ไม่ใช่เป็นบอลนะครับ เป็นสายแร่นะนี่นะ ลักษณะแบบนี้จะเป็นสายแร่เพื่อนๆ ข้างหลังก็เขียนว่า รอ หอรอ ระหารไร่ ประมาณนี้นะครับ นี่ ยันต์แบบนี้นะครับ ก็มีหลากหลายให้ชมกัน โอเคนะครับ ต่อกันไปเลยยาวๆ ยาวๆ นะครับ มาพิมพ์ต่อมาครับ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ ก็ข้างหลังเป็นอะไร ข้างหลังเขียนว่าช่อฟ้านะครับ ช่อฟ้านะ 05 หรือ 09 นะครับ นี่นะครับ อีกพิมพ์หนึ่งครับที่มีสร้างนะครับ ต่อมาปั๊บ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ เข้ม เข้มขลังอลังการนะครับ เนื้อบอนจัดเต็มเลยนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อนๆ นะ เร็วนิดนึงขออภัย วันนี้มาอัปเดตพิมพ์กันนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันต์แบบนี้ครับ นี่ยันต์แบบนี้เลย ยันต์หรืออักขระนะครับ น่าจะเป็นนี่ อาจจะเป็น 96 แล้วก็เขียนว่าทิมด้วยนะ ไม่แน่นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นดูเหมือนยันต์เนาะ แต่พอกลับอย่างนี้เนี่ยเป็น 96 นะครับ เป็น 96 แล้วก็ทอทหารครับ โอเคนะครับ ต่อไป ต่อไป ยาวยาวยาวต่อไป พิมพ์ตัวนี้ พิมพ์หงส์พรายนะครับ พิมพ์นี้โหดมาก โหด เนื้อหาจัดจ้าน แล้วก็ประสบการณ์แรงนะครับ บอกเลยว่าแรงนะครับ พิมพ์หงส์พรายนะครับ พิมพ์หงส์พราย อันนี้มีว่านดอกทองด้วยนะครับ ออกเหลืองนะครับ สุดจัดประหลัดบอกแล้วนะครับ ฝังกระดูกพรายนะ ใครใจไม่แข็งไม่ได้นะครับ ชุดนี้นะ หลายคนบอกโอ้ อาจารย์สุดๆ นะ ชุดนี้นะ สุดๆ นะครับ มีนะครับเพื่อนๆ นะ อ้าว อีกอันนึงนะครับ พิมพ์สมเด็จเนื้อยอดพราย เนื้อยอดผงพราย ขึ้นสวยงามนะครับ เป็นล้อพิมพ์เกศไชโยนะครับ สุดๆ ข้างหลังก็จะเขียนว่าทิมใหญ่ๆ เลยนะครับ น่าจะเป็นบล็อกหินมีดโกนนะครับ ทิมใหญ่ๆ เลยนะครับ สวยงาม สวยงาม มาอีกอันนึงนะครับ นี่เป็นเสมา พิมพ์เสมา ขุนแผนสมาจัดจ้านผุดขึ้นมา มีทั้งสีผึ้งนะครับ หลวงปู่ทิม หลวงพ่อทาบอยู่ในนี้แหละครับ นี่นะครับ นะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ้าว ไปเรื่อยๆ ยาวไป ยาวไป วันนี้อัปเดตถือว่าเป็นการทักทายกัน ให้ดูพิมพ์ ทักทายกันเยอะแล้วว่ามีไหมใช่ไหมนะครับ ไม่ได้ส่องเนื้อนะครับ ไม่ได้ส่องเนื้อเพื่อนๆ ได้ส่องเนื้อ ขออภัยนะ เอาแต่ละพิมพ์ แต่ละพิมพ์นี่จะไป 20 กว่าพิมพ์แล้วว่าพิมพ์หลวงปู่ พระหลวงปู่มีเยอะแค่ไหนนะครับ อีกอันนี้เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ดูใกล้ๆ นี่เลยนะครับ ดูเนื้อนะ ดูบอนสายแร่ที่ซึมอยู่ในเนื้อนะครับ เป็นอันเดียวกันแล้วนะครับ ถ้าไม่เก็บไว้เงี้ยพังแน่ หลุดแน่นะครับ นี่กดด้วยยันต์ 5 นี่จะเป็นแบบนี้ 2503 นะครับ ชุดนี้นะครับ ต่อ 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 ต่อช่อฟ้าตะกี้เป็นอีกเนื้อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่ง ช่อฟ้าเหมือนกันนะครับเพื่อน นี่ช่อฟ้าเหมือนกันนะครับ ดูเสน่ห์นะครับ ดูความสวยงาม ดูแล้ว จับไม่วาง จับไม่วางนะครับ เนี่ยนะครับ ช่อฟ้าของหลวงปู่ เกินบรรยาย เกินบรรยาย เอา ต่อไปเลยนะครับ เร็วนิดนึงขออภัยขออภัย อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ พิมพ์ขุนแผนพิมพ์ใหญ่ ก็เนื้อจะออกมา ผสมน้ำว่านนะครับนะเริ่มจะเห็นน้ำว่านเป็นสีต่างๆ ก็จะเชื่อมโยงถึงวันทั้ง 7ด้วยเหมือนกัน อันนี้จะออกเป็นสีม่วง นะครับ นี่นะครับกุมารคู่ก็จะมีทั้งที่เป็นนูนเป็นลึกนะครับ ตื้นลึก กดกุมารคู่นะครับ มีนะครับนี่นะครับว่ามีแบบนี้นะครับเพื่อนนะ โอเคนะครับ ต่อมาพิมพ์ล้อพิมพ์สมเด็จพุทธจารย์โตมีไหมล่ะมีครับนี่ มาอยู่ในยุค 2508 มาถึง 1 12 14 ตัวนี้นะครับ นี่หลังแบบนี้เลยเนื้อจัดจ้านมากนะครับ นะก็เป็น คล้ายๆกับสมเด็จคะแนนนะพิมพ์ประมาณนั้นไซส์ขนาดนั้นนะครับ นะเพื่อนๆก็จินตนาการว่าหลวงปู่ท่านล้อพิมพ์เนี่ยก็คือว่าท่านเคารพศรัทธา แล้วก็ เป็นสิ่งที่ท่านได้คิดแล้วนะครับ พิจารณาแล้วถึงเอามาสร้างวัตถุมงคลของท่าน นี่นะครับ เป็นพลายใครที่ได้ไปก็หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ หายากแล้วนะครับ นะ นี่นะครับ ปิดตานางพลายขอได้ดังใจมีกินไม่มีหมดนะครับ ขอเลยได้เลยนะครับ นี่นะครับด้านข้างจะองค์ประมาณนี้ เป็นเนื้อพลาย ส่วนที่เป็นโลหะก็มีนะครับ อันนี้ดูนะครับความสวยงามเข้มขลังมากนะครับ ต่อมาครับ นี่ล้อพิมพ์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สุดจัดนะครับ สวยงามนะครับ ผมชอบมากนะครับ พิมพ์เขาสวย นะเป็นพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่ของ วัดใหญ่นะครับ วัดใหญ่ด้วยแล้วก็ของทางขุนแผนบ้านกลางอะไรนี้นะครับ ก็มีนะวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยมีช่างมีตำราบอกนะครับ มีออกหลายเนื้อนะครับเนื้อขาวด้วยเนื้อว่านด้วยเนื้อพวกนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับสายแร่ถ้าดูใกล้ๆนะครับ นี่ถ้าดูใกล้ๆสายลงสายแร่สวยจัด นี่นะครับ เอาให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ นี่เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ หาไม่ได้แล้วล่ะ นาทีนี้นะครับ หายากก็แล้วกันนะครับ เอามาพิมพ์ปลูกพายครับ พิมพ์ปลูกพายเนื้อขาว นะ ชุดนี้ปลูกพลายครับ พิมพ์ปลูกพลาย นะพิมพ์ปลูกพาย เป็นเนื้อขาวนะครับ อันนี้ก็หายากอีกเหมือนกันนะครับ ปั๊มไร่วารีนะครับนะวัดไร่วารีนะครับ ปั๊มหมึกแดง นะครับ วัดไร่วารีนะครับ ก็มีไม่กี่องค์แล้วนะครับ จะรู้สึกหวงก็ต่อเมื่อพระมันจะหมดนะครับ ตอนนี้เริ่มหวงแล้วนะครับ เริ่มหวงแล้ว ต่อมาครับ ต่อมาผมอาจจะไม่ได้เรียงยุคเรียงพศนะครับเพื่อนนะ มันก็จะเรียงไปเรื่อยนะครับ อันนี้ยุคหนึ่งนะครับตะกี้ของหลวงปู่ทิมมันก็จะมีอีกแบบหนึ่ง เป็นรูปหล่อของท่านนะครับเนื้อแต่ข้างหลังตัวนี้นะครับ เป็นฝังตะกรุดนะครับเพื่อนนี่นะครับ ฝังตะกรุดใหญ่เป้งเลยนะครับ ตะกรุดมหาปราบ ก็มีแบบนี้ด้วยนะครับ อาจจะมีเส้นเกษาด้วยไม่รู้นี่อาจจะเป็นเส้นเกษาก็ไม่รู้ละ นะครับ มาอีกยุคหนึ่งเป็นเนื้อดินเจ็ดท่าเจ็ดโป่งนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ จานเปียกนะครับ ชุดนี้เป็นจานเปียกดูคราบเขาขึ้นมาเป็นชั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเนื้อจัดมากนะครับ นะ ตัวนี้คนก็เริ่มเก็บเข้าไปแล้ว หลังจากที่เห็นอย่างเงี้ยเนี่ยจานเปียกเนี่ยจะมีอีกชุดหนึ่งที่มาด้วยกันเป็นชุดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ในยุคนี้นี่ครับจานเปียกยุคนี้นะครับ เนี่ย ยุคเดียวกันเลยนะครับ นี่จานเปียกนะครับ ก็ใครที่มีก็ยินดีด้วยนะครับ เอาต่อมาครับสาลิกา สาลิกาคู่เล็กมันก็จะมีอันเล็กอันใหญ่ อันนี้จะอยู่ในช่วงของ1008ถึง12ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นยัน5นะครับ สุดยอดเมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายนะครับ เด่นทางเมตตาค้าขายทุกอย่างทุกด้านนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ ติดอยู่ในนี้เดี๋ยวจะไปเลี่ยม นี่นะครับ บล็อกไม้ครับ บล็อกไม้ตะเคียน 2508ถึง2512นะครับ นี่นะครับ ดูตะกรุดน้ำมันพระเจ้าตากแช่จะเป็นดำๆแบบนี้ครับ ตะกรุดเก่าเนื้อจัดมากนะครับเพื่อนนะ สุดยอดเลยนะครับ นะ นี่ครับ อ่ะต่อมานะครับ คงจะได้ประมาณนี้แหละ เอาสัก 20 กว่านาทีพอเดี๋ยวต่อกันใหม่นะครับวันนี้อัปเดตให้เห็นกันนะครับ ในพิมพ์ทรงลวดลายกันนี่นะครับ ขุนแผนพายกุมารพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นหลังยันห้านะครับ เป็นบล็อกไม้เลยนะครับบล็อกจะไม่สวยไม่คมไม่ชัดเท่าไหร่แต่สุดยอดจริงๆนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับโอเคนะเอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยมีอะไรที่ยังไม่ได้ลงคงจะไม่หมดแน่นะครับ ไม่หมดไม่หมดไม่หมด เดี๋ยวในชุดโลหะค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ผมก็เลี่ยมโลหะไว้เหมือนกันนะอ่ะอีกสักชิ้นหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นี่2506 ยุคพลอยเมืองจันทร์นะครับ ก็เชื่อมโยงกันไปนะครับ พลอยที่เป็นพลอยเสกอยู่ในถุงเงินนะครับ ถุงเงินถุงขวัญเงินขวัญถุงนะแล้วก็ไปอยู่ในวัตถุมงคลของขุนแผนต่างๆครับ อันนี้เป็นพลอยดิบนะครับพลอยที่ไม่ได้ผ่านการเจียระไนอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นพลอยเสกดูตะกรุดนะครับ เป็นอื่นไม่ได้ครับ ดูคราบถ้าใครสังเกตดูคราบขาวๆคราบแบบนี้มันจะมีอยู่แบบนี้อยู่แทบทุกวาระนะครับเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับ นี่นะครับเสน่ห์ของวัตถุมงคลหลวงปู่ทิม ก็ยังมีเยอะยังไม่หมด เดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะเพื่อนเนาะโอเคโอเคเดี๋ยวขออภัยเนี่ยชุดจานดินสอก็ยังมีเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็คิดถึงกันทุกท่านทุกคนอยู่ ผมก็กลัวมันจะนานเกินไปตะกี้ก็พี่มนตรี มนตรี วิมลศรีหรือเปล่านะ โทรเข้ามาในช่วงไลฟ์ ฝากอนุโมทนาสาธุมา แล้วก็ยินดีอย่างยิ่ง แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆ ใจเย็นๆ นิดนึงนะครับ ให้ผมได้มีเวลาดูว่าสายบุญอะไรยังไงก็คงจะทดแทน ขอบพระคุณไม่มีอื่นใดครับ ก็มีแต่บารมีหลวงปู่นี่แหละนะครับ บารมีหลวงปู่นี่แหละนะครับ ที่จะทดแทนบุญคุณ เป็นการขอบพระคุณทุกท่านเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่เนาะ พบกันใหม่นะครับเพื่อนในคลิปต่อไปนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ นะ ในคลิปต่อไปนี่ก็ยอด 225,983 บาท สาธุ สาธุกับทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สุดท้ายก็ขอบุญญาบารมีหลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับ เทพเจ้าแห่งบูรพาทิศที่เราท่านเคารพสุดหัวใจนะครับ ได้เป็นพลังนะครับ ได้หนุนได้นำชีวิตนะครับ ให้พวกเราได้พบทางสว่าง แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ทำอะไรอย่าติดอย่าขัดนะ อะไรที่มันยากก็ให้มันง่ายนะครับ ที่ง่ายก็ให้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ รวยแล้วรวยอีกนะครับเพื่อนนะ สู้ๆ ให้กำลังใจกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวฝากกดแชร์ไป กดติดตามกันอีกหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ YouTube ช่วงนี้ก็กดเยอะเหลือเกินนะครับ ทำอะไรก็ยากนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปกันต่อๆ ไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่นะ ขอบุญญาบารมีหลวงปู่ทิม อิสริโกได้คุ้มครองดูแลทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน เฮงๆ รวยๆ ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอได้รับความขอบพระคุณนะครับเนาะ จากสะออนอุดรทีวีนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ